พูดถึงความคืบหน้าคดีมินนี่เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์นะครับล่าสุดมีข้อมูลว่าหนึ่งในบัญชีม้าของมินนี่ที่โดนออกหมายจับได้หอบลูกหอบเมียหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วครับ การตรวจสอบบัญชีม้าที่เชื่อมโยงกับมินนี่เจ้าแม่พนันออนไลน์พบว่าหนึ่งในคนที่ถูกออกหมายจับเป็นบัญชีม้ามีบ้านพักอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นคือนายกอล์ฟอายุ 37 ปีมีชื่อเสียงในการทำเว็บพนันออนไลน์มานานนะครับแต่ยังไม่เคยมีหมายจับในเรื่องนี้หรือว่าในเรื่องอื่นๆล่าสุดมีรายงานว่านายกอล์ฟพาลูกพาภรรยาไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วตั้งแต่เมื่อ 2 เดือนก่อน ส่วนกรณีที่ตำรวจไซเบอร์ออกหมายเรียกนายสำเลยคนงานก่อสร้างในไร่ของมินนี่ที่จังหวัดเลยมาสอบปากคำที่สภ.เมืองเลยเบื้องต้นนายสำเลยรับสารภาพว่ามินนี่จ้างให้ไปเปิดบัญชีโดยให้ค่าจ้าง 1,000 บาทแต่หลังเปิดบัญชีแล้วมินนี่ก็เอาสมุดบัญชีไปส่วนตัวไม่ทราบแม้กระทั่งเลขบัญชีกระทั่งมีตำรวจเชิญตัวไปสอบในฐานะพยานแต่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ